พี่น้ำใสชอบการ์ตูนอะไรคะจะวาดส่งอาจารย์ พี่ชอบเจ้าหญิงราพันเซลค่ะ <laughs> ราพันเซลเยอะไปไหม ราร้อยเซลได้หรือเปล่า <laughs> เห็นฟ้าร้องแล้วผมเข้าไปปลอบได้ไหมคะฟ้าต้องการแบบต้องการอยู่เฉยๆคนเดียวอ๋อค่ะค่ะแต่ว่าตอนที่ฟ้าร้องฟ้ารบกวนคนอื่นนะคะพอดีว่าฟ้าเสียงดังมากเลยค่ะเราสามารถหาอะไรไปอุดปากฟ้าได้ไหมคะคือจริงๆแล้วไลฟ์วันเนี้ย คอนเทนต์ที่ฉันอยากจะทำอ่ะไม่ใช่สิ่งนี้เข้าใจไหมฉันตั้งใจมาทำอะไรฉันตั้งใจมาเต้นเธอรู้ไหม ฉันตั้งใจมาออกสเต็ป แล้วนี่อะไรฉันเล่นตลกโอ้โห ฮายทุกคนแป๊บหนึ่งได้ไหมเราขอไปหาหมวกมาใส่ได้ไหมเพราะว่าผมฟูมาก ทุกคนรู้ไหมว่าเราเพิ่งออกมาจากไหนมาเราเพิ่งออกมาจากห้องน้ำทุกคนเราท้องเสีย <laughs> เราท้องเสียเราก็เพิ่งออกมาจากห้องน้ำเราแบบ พยายามอย่างมากที่จะ เนี่ยพอเราเพิ่งออกมาจากห้องน้ำใช่ป่ะทุกอย่างมันก็เลยแบบไอ้นี่ไปหมดเลย กว่าเราจะจัดไฟกว่าเราจะทำนู่นนั่นนี่รีบจริงค่ะเพราะว่า ออกมาจากห้องน้ำใช่ป่ะคือหนูนั่งอยู่ในห้องน้ำตั้งแต่ทุ่มครึ่งอะแล้วแบบในหัวเราคิดแล้วว่าไม่ทันแน่ๆเลยแต่แบบมันลุกไม่ได้ทุกคนเข้าใจป่ะคือมันลุกไม่ได้จริงๆอะแล้วโทรศัพท์หนูก็ชาร์จแบตอยู่ในห้องใช่ไหมหนูก็แบบเอาไงดีเอายังไงดีลุกก็ไม่ได้เพราะว่า มันต้องทำภารกิจต่อในห้องน้ำไงมันไม่สามารถที่จะลุกได้จริงๆ สุดท้ายก็เนี่ยพอถึงปุ๊บก็อุ้ยทุ่มแบบทุ่ม2 นาทีแล้วก็ต้องมารีบแบบรีบเปิดไฟรีบทุกอย่างแล้วก็เข้ามาเลยเอาไม่ใช่ทุ่มครึ่ง <laughs> 6:30โอ๊ย เราแบบเราโลกอะเธอเข้าใจปะไม่ใช่ทุ่มครึ่ง 6:30 <sighs> พิชยาภา ทำไมอุลตร้าแมนต้องปล่อยแสงปล่อยนกไม่ได้หรอ อุลตร้าแมนต้องปล่อยแสงไม่ปล่อยนกจริงๆแล้วต้องถามเนี่ยว่าทำไมเธอไม่ลองปล่อยนกปล่อยปลาดูบ้างปล่อยแต่แสงมันบาปมันกรรมนะเดี๋ยวโทรหาเลยตุ๊ดตัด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  ฮัลโหล อุลตร้าแมนหรอเธอวีอะไรอะ V1 อุ๊ยคุณพ่อสวัสดีค่ะโอ๊ยเป็นคุณทวดแล้วเหรอคะสวัสดีค่ะคุณทวดอ๋อหนูติดตามมาตั้งนานเลยค่ะเป็นอุลตร้าแมน V1 ใช่ไหมคะ ค่ะคือพอดีว่าแฟนคลับหนูค่ะเขาสงสัยอย่างนึง ค่ะค่ะขอถามได้ไหมคะค่ะเขาสงสัยว่าอ๋อทำไมแบบว่าอุลตร้าแมนต้องปล่อยแสงแต่ว่าไม่ปล่อยนกปล่อยปลาบ้างคะคือจริงๆแล้วเนี่ยอ๋อคือถ้าปล่อยนกปล่อยปลาเนี่ยเราจะได้บุญนะคะแต่ว่าต้องเป็นนกกับปลาที่คนขายเนี่ยเขาไม่ได้ไปแอบจับมาแล้วก็แอบมาปล่อยให้เราเป็นกงกรรมกงเวียนนะคะอันนั้นไม่ใช่ค่ะ เราอยากถามแค่ว่าทำไมต้องปล่อยแสงไม่ปล่อยปลาคะอ๋อปล่อยไว้ให้คนหน้าตาโอ้โหตายแล้วอันนั้นคำแรงไปค่ะอันนั้นคำแรงอันนั้นไม่ใช่พูดกับเพื่อนค่ะปล่อยไว้ให้คนไม่น่ารักมาถาม แต่ว่าแฟนคลับหนูก็น่ารักอยู่นะคะเขาแค่สงสัยเองค่ะอ๋อปล่อยแสงไว้ตรงหน้าเธออ๋อค่ะค่ะค่ะไปก่อนแล้วนะคะตอนนี้เริ่มมีแต่คำหยาบในหัวแล้วค่ะใช่ค่ะคำที่เอาไว้ด่าเพื่อนบ่อยๆใช่ค่ะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะตุตัดตุตัดตุตัดตุตุงคือในหัวหนูมีแต่คำที่แบบคือด้วยความที่เราเล่นมุกนี้กับเพื่อนบ่อยใช่ปะมันก็จะมีแบบอะไรแบบนี้แบบก็ทำไว้ให้ตึ๊ดๆมันถามอะไรอย่างเงี้ยคือเราพูดไม่ได้ไง เนี่ยพออยู่กับเพื่อนบ่อยแล้วช่วงนี้ติดคำไม่ดีมาเยอะมากเลยป้าบอพี่น้ำใสชอบการ์ตูนอะไรคะจะวาดส่งอาจารย์พี่ชอบเจ้าหญิงราพันเซลค่ะ <laughs> ราพันเซลเยอะไปไหม ราร้อยเซลได้หรือเปล่า หาทำไม่ถามนะเธอตุ๊ดตัดติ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 ดตัดตัดตุ๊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 ดติดตุ๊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 ดอ้าวตั้งราพันเซลนางไม่รับโทรศัพท์เอาใหม่โทรใหม่ตุ๊ดติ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 ๊ดตุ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 ๊ด Hi friend ราพันเซล อ๋อน้ำใสเอกไม่เจอกันนานคิดถึงเหมือนกันเธอ เป็นยังไงบ้างชีวิตนี่ ชีวิตในต่างประเทศเป็นยังไงบ้างดีหรอ อยากไปหาจังเลยโอเคเอาเรามีคำถามคือมีแบบแฟนคลับของเราเขาถามมาว่าอุ๊ยแต่ละผมไม่ดี แฟนคลับของเราเขาถามมาว่าทำไมถึงเป็นราพันเซลไม่เป็นราอะไรนะราร้อยเซลล่ะอ๋อ ได้เราบอกแฟนคลับเราให้เอาหรออ๋อเอาเราเข้าใจแล้วเธอแป๊บนึงนะเธอ เขาบอกว่าที่เป็นราพันเซลเพราะว่าสมัยตอนเกิดอะที่บ้านฝนตกหนักแล้วแม่ก็ลืมซับน้ำราก็เลยขึ้นที่เฟอร์นิเจอร์แล้วมันแบบแม่ลองเอาเชื้อรานั้นใช่ปะไปนับเซลล์ดูได้1,000 เซลล์พอดีแล้วเราก็แล้วแม่ก็เจ็บท้องคลอดก็เลยได้ชื่อลูกว่าราพันเซลอุ้ยแม่เธอแบบเป็นนักวิทยาศาสตร์เหรอ เฮ้ยเหมือนกันเลยเราก็เรียนไมโครเหมือนกัน แต่แม่เธอขยันนะนั่งนับราตั้ง1,000 เซลล์จริงๆถ้าเราเป็นเรายอมแพ้ตั้งแต่แบบ10 เซลล์แรกแล้วจริงๆขอบคุณมากโอ้ย miss you มากๆเลยเดี๋ยวหมดโควิดแล้วไปหานะโอ้ยอยากไปอยู่กับเธอถาวรเลยที่รัก <laughs> ไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจ้าฝากความคิดถึงของเธอฝากความคิดถึงถึงคนของเธอด้วยแล้วกันนะจุ๊บจุ๊บจ้าบ๊ายบายจุ๊บ ใครบอกว่าเราแปลกทุกคนไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลกสบู่นกแก้วคนใช้ได้ไหมคะติดติดติดตัดตัดตุ๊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 ดติดต่อเลขหมายปลายทางไม่ได้ค่ะเพราะว่าอะไรเพราะเลขหมายปลายทางนะคะเป็นชื่อแบรนด์ค่ะเป็นชื่อแบรนด์ไม่เอาแล้วนะคะอย่าให้น้ำใสเผลอพูดชื่อแบรนด์นะคะเดี๋ยวได้มี calling มาจริงๆนะคะไม่พูดชื่อแบรนด์ค่ะ กาฝากเป็นธนาคารเหรอคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลเธออย่าเอาแต่พูดคำว่ากากากาได้ไหมฉันฮัลโหลเธอพูดไม่รู้เรื่องหรอไม่เอาคำว่ากา เอาแค่นี้นะบายคุณไม่รู้เรื่องอ่ะ พูดแต่คำว่ากาบ้าปะเป็นธนาคารอะไรเนี่ยแค่จะโทรมาถามว่ากาฝากธนาคารเป็นไหมหมอรำแล้วพยาบาลต้องรำไหมครับจะรับไม่รับนะตอนนี้เข้าเวรอยู่หรือเปล่านะฮัลโหลอะ เธอเขาว่างไปเร็วมากอะบอกว่าพี่พยาบาลเขาบอกว่า ไม่ว่างพอดีช่วงนี้บุคลากรทางการแพทย์เขาต้องทำงานหนักมากเอาเป็นว่าเราอย่ารบกวนเขาดีกว่าเนาะเดี๋ยวฉันตอบคำถามให้หมอรำแล้วพยาบาลต้องรำไหมนั้นฉันว่าไม่จำเป็นเพราะว่าหมอกับพยาบาลไม่ใช่คนคนเดียวกันนะถ้าหมอรำแล้วพยาบาลจะเป็นแบบว่าคนเคาะจังหวะก็ได้เขาจะเป็นคนตีระนาดก็ได้แต่ว่าเราอย่าโทรไปรบกวนเขาเลยดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้บุคลากรทางการแพทย์เขาต้องทำงานหนักเอาเป็นว่าเอาเป็นกำลังใจให้เขาดีกว่านะคะเป็นกำลังใจให้นะคะผมบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนคุณเก่งมากค่ะนกเขาเราเลี้ยงได้ไหม ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ องค์กรสัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะ ค่ะค่ะพอดีมีคนสงสัยอะค่ะว่า นกเขาแล้วเราเลี้ยงได้ไหมคะ เอ้ยอย่าเพิ่งด่าค่ะสงสัยจริงๆค่ะ นกเขาแล้วเราเลี้ยงได้ไหมคะอุ๊ยเขาถามว่านกเขาขันหรือเปล่าอ๋อน่าจะขันอยู่นะคะ <laughs> เอาถ้าเป็นของคนอื่นก็อย่าเอามาเลยโอเคได้ค่ะ นกเขาหนูหมายถึงนกเขาแบบว่านกที่อยู่บนเขาอะค่ะ ใช่ค่ะโอ้ยเขามีเสียงร้องกันไพเราะใช่ค่ะอ๋อเป็นนกเป็นสัตว์ป่า นกเขานกที่อยู่บนเขาเป็นสัตว์ป่าห้ามเอามาเลี้ยงอ๋อโอเคได้เลยค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอโทษที่รบกวนด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ พอแล้วไหมอะคือฉันรู้สึกว่าฉันได้รับอิทธิพลมาจากเพื่อนฉันเยอะไปแล้ว ไลฟ์นี้ฉันแปลกกว่าทุกวันเลยอะเห็นฟ้าร้องแล้วผมเข้าไปปลอบได้ไหมคะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลค่ะตำหนักบนฟ้าหรือเปล่าคะพอดีสงสัยนะคะว่าเวลาฟ้าร้องแล้วเนี่ยเราไปปลอบได้ไหมคะพอดีมีคนเห็นใจอะค่ะเห็นฟ้าร้องดังดังอยากเข้าไปปลอบอะค่ะอะไรนะคะเวลาฟ้าร้องแล้วฟ้าไม่ต้องการให้ใครมายุ่งฟ้าต้องการแบบต้องการอยู่เฉยๆคนเดียวอ๋อค่ะค่ะแต่ว่าตอนที่ฟ้าร้องฟ้ารบกวนคนอื่นนะคะพอดีว่าฟ้าเสียงดังมากเลยค่ะเราสามารถหาอะไรไปอุดปากฟ้าได้ไหมคะ อะไรนะคะไม่ได้เหรอคะ ตายจริงแล้วทำไมเราถึงให้ฟ้าเงียบๆบ้างไม่ได้เหรอคะ มันเป็นมารยาทนะคะจริงๆแล้วอะน้ำตาก็โอ้โหไหลมาคนอื่นเขาน้ำท่วมบ้านกันหมดอ๋ออะไรนะคะโอ๊ยฟ้ามีอำนาจ อ๋องั้นแค่นี้นะคะไม่รบกวนแล้วค่ะขอโทษด้วยนะคะที่ก้าวก่ายขอโทษด้วยนะคะที่พาดพิงถึงขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษด้วยนะคะค่ะ ค่ะค่ะค่ะเราจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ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 ฟ้าร้องไปเลยค่ะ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 สวัสดีค่ะค่ะ ปิ๊บ ไม่ได้เธอเราอุดปากฟ้าไม่ได้เราไปปลอบเขาก็ไม่ได้เพราะว่าฟ้าอยากอยู่คนเดียวเราต้องปล่อยให้ฟ้าร้องไป เธอร้องเบาๆได้ไหมอะ เรากลัวนะ อะไร 2 ทุ่มแล้วเธอเอาละค่ะวันไลฟ์วันนี้นะคะก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและรับฟังกันคาดว่าคณะตลกไม่ใช่คณะตลกคาดว่าคณะตลกก็ได้คาดว่าคณะตลกของเราต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะคะวันอื่นอาจจะไม่มีแล้วก็ได้ค่ะเพราะว่าอาจจะโดนใส่ตรงโทรมาระงับสั่งปิดคณะตลกนี้นะคะผม คือจริงๆแล้วไลฟ์วันเนี้ย คอนเทนต์ที่ฉันอยากจะทำอ่ะไม่ใช่สิ่งนี้เข้าใจไหมคือฉัน เธอดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะฉันตั้งใจมาทำอะไรฉันตั้งใจมาเต้นเธอรู้ไหม ฉันตั้งใจมาออกสเต็ป แล้วนี่อะไรฉันเล่นตลกโอ้โห ฉันตั้งใจมาเต้น ฉันตั้งใจมาโชว์ความสามารถ ฉันตั้งใจมาเป็นไอดอลพังหมดที่วางแผนไว้พังหมดเต้นปิดไลฟ์ก็ได้ไม่เอาแล้วค่ะ เพื่อนเพื่อนเอาจริงเพื่อนอะโทรมาตามแล้วเนี่ยไลน์ตามแล้วด้วยไปแล้วทุกคน ทุกคนปล่อยเราไปเถิดนะ ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วค่ะห้ามยื้อฉันไว้ฉันต้องไปแล้วเสียท้องเลยเนี่ยสำหรับไลฟ์นี้นะคะแบบว่าถ้าเราเผลอพูดอะไรที่มันแบบไม่ดีไม่งามออกไป หรือว่าเผลอพูดอะไรที่มัน มันกระทบจิตใจใครไปบ้างอะไรเงี้ยเราต้องขอโทษด้วยนะคะผมเพราะว่าคือบางเรื่องมันอาจจะ trigger กับใครบางคนไปบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ bye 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 จะ bye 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 อยากได้แฟนกังเพิ่มไหมเอาอีกคนนึงไหมไปแล้ว bye bye ก่อนแล้วนะ1 2 3